ตาย
นั่นอะไรนั่นอะไรเอ้นั่นอะไร
แค่ข้องจะโคมประตู เออละอ่อนมาเดียวบอกหูจักแล้วเนอะโคมประตูนะ
เออไม่ทราบว่าคุณนายพงเพชรยังอยู่หรือเปล่าครับ
ไทยเต้เฮ้ยอ่ะอยู่เจ้าอยู่เจ้า
เออ คุณนายพงเพชรเออ
มาดีละ เจ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวผมจะไปเชิญคุณสุเทพมาครับ
อ๋อเจอเลยเจ้ามาสองคนกับเจ้า
ก็หาว่าหาอย่าไปเจอกับสองคนนะฮะว่าแง่วทั้งหมดอ่ะนะ
เขาแต่งตัวอย่างไรเนี่ยคุณ
อ่ะคุณสุเทพ
เออคุณสุเทพครับ
มึง
เข้าไปข้างในได้แล้วครับ
เดี๋ยว มึงอย่ามาตลกกับกูตอนนี้กูกำลังเครียด
แต่งตัวอย่างไรเนี่ยเขาจะทำแข่งเนี่ย
มึงมากูมาที่ไหน มึงมากูมาที่ไหน
คือ คือบ้านคุณนายพวงเพชรครับ
กูได้พงเพชร
เออคิงเยี่ยมมาเยี่ยมมา
แล้วแล้วยังไงเป็นยังไงต่อ
อะไรอะไรคิงข้องกันเดี๋ยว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 อันที่คิงโยกอ่ะ มดคันไฟโขมคิงคิงยังมาต้องอย่างไงเออ
เดี๋ยว ห้องคืออะไร
อะ
ห้องคืออะไร
สะดุด
อ๋อสะดุด
เออ อ่ะสะดุด
มึงจะให้กูสะดุด
อ่ะ
ไม่ทันแล้ว
หาหาพอสู้ตีนี้กับพอยาวสารพระภูมิ
ไม่ทันแล้ว เดี๋ยว
นั่นนั่น
มึงแน่ใจนะมึงมาถูกที่
ถูกแล้วถูกแล้วเอาเข้าเข้าไปหาเลย
นี่ไหนมาเข้ามาเข้าประเดียว
เข้าไปหาใคร
เขาคุณนายพงเพชรโอ้โหงามน่ารักโอ้โหแต่งตัวที่แฮนึกว่ารถกู้ภัยหนองเกียว
พวงเพชรนี่คือคู่หมั้นของกู
ใช่
หน้าตาดี
หน้าตาดีถ้าคิงมาเอานี่หาเอาหาเอาบอก
จิ้มลิ้ม มึงพ่อกูสั่งมา
เออ
เดี๋ยวกูเข้าไปดู
พ่อคิงสั่งมาแต่หาเอางาเสกโลโซใจสั่งมาคิงไปหา
แต่กูไม่ตามใจมึง
เออ
แม่มันเข้ามาอย่าบอกความจ่ายเนี่ย
จ๊ะเอ๋
ปอดทอดแก้มันแง้งออกมาคิงเตอร์
โลเตะโลวะ
คิงจะถูกหวยนี่ยากพ้องอ่ะ
ไอ้ฮาไอ้ฮา
คุณคะ
ฮะมาต้องหานะคิงหาคนเดียวเลย
เอาเชิญนั่งค่ะเชิญนั่งค่ะ อ่า
ขอโทษนะครับ
มาอย่างเจอนั่งขา
นี่บ้านของพวงเพชรใช่ไหม
แม่นแล้วค่ะ
ไม่ อะไรนะ
โอ๊ยเอาใช่แล้วสิ
อย่าตกลง
บ้านของพวงเพชรใช่ไหม
ใช่แล้วจ้า
แล้ว ตอนเนี้ย ผมสุเทพ
กรุงเทพรามคำแหงอ่ะ
พ่อเท่าอันนั้นตายมาเกิดใหม่ละ หาว่าเอาอีนี้ไปลงเจ้าเดี๋ยวแกมึงห้าผ่านไปลงขอนกระด้างอีก
กรุงเทพไหนคะ
ลูกคุณพระไพศาล
อ๋อใครฮะ
มึงจะอหาป้อมึงอย่างก็
คือผมตอนนี้ พ่อบอกว่า ให้มาบ้านนี้บ้านของพวงเพชร
พวงเพชร
ให้ผมนั้น มาดูหน้าของพวงเพชร
ลืมเอาเป้งมาอีกเฮ้ย
แล้ว พวงเพชรอยู่ไหนแล้วครับ
ข้าเนี่ยกับจ้าพวงเพชร
อ๋อเนี่ยมันแย่แย่เท่านี่คันหีไม่เท่านะมาหามาแล้วก็ว่าอย่างนี้แต่ละคนเท่าหอกเนี่ย
คุณ คุณ คุณชื่อ
พวงเพชร
ก็ไม่
พวงเพชร
ค่ะ คุณนายพวงเพชรค่ะ
คุณนายพวงเพชร ตายแล้ว พ่อพ่อ
เอาเลยไป
ลืมไป อันอันอันนี้เป็นคู่มั่นกันเจ้า คู่มั่นกันค่ะ
เอาเลยเอาเลยทิ้งตึกมันแบบเมื่อก็ตายได้ทิ้งได้สมบัติแน่
พวงเพชรจ้ะแป๊บหนึ่งนะ
จ้า
จ้ะถูกแล้วตอนเนี้ย ผมชื่อสุเทพ
สุเทพเนาะ
พ่อบอกว่าได้มั่นได้หมาย ให้สุเทพนำมาหาพวงเพชร
ของแท้เฮ้ย
แต่ตอนเนี้ย สุเทพมาหา
ยังใหญ่
พวงเพชร ที่บ้านนี้
ใช่แล้วจ้า
คนนี้คือพวงเพชร
ใช่แล้วจ้า
ยินดีที่รู้จักครับ
ยินดีเหมือนกันจ้า
แต่ว่าตอนนี้แป๊บหนึ่งนะพวงเพชรรอสุเทพแป๊บหนึ่ง
แป๊บเดียวนะค่ะ แห่นี่หลบไปหลงเหงาอย่าตั้งแน่ก็จะเอาตะโกนดีฮะ
มึงฟังกู
ฮะก็ฟังอยู่เนี่ยบ้าอย่างก็ว่า
กูยังไม่ได้พูดกูยังไม่ได้พูด
ก็นะที่ที่บอกอู้แล้วที่บอกมึงฟังกูก็แฮฟังก็อู้มาแก่
มึงอย่าพูดมึงอย่าเถียงกูมึงฟังกู
ก็แฮปปี้ปากไม่ใช่มีหูขี้มาได้ก่อนหูบอกหูอู้
พวง พวงพวงเพชรน่ะ
อย่าง ไม่อย่างมันตด
มันไม่สวยมันไม่สวยมันไม่
มันมันมีตาที่แก่น
สอง
อ่ะก็ห้าเราก็ถูกแล้วเรามีสองแก่นแล้วล่ะ
แต่มันไม่มันไม่มันไม่
มันไม่อย่างเดี๋ยวหาไปพอ
มึงไปดูไม่เอา
บ้านนี่ก็เหี่ยแตะเหี่ยแหวบเอ้ย โอ้โห คุณนายมาเดือดร้อนฮะ
อีห่านี่ บ้านนี่น้ำหักถ้าอย่านอก น้ำหักมาภาษาหัวพอมานั่น หัวแดงปะเรื่อง
เออน้องคือได้
ว้าย ถ้าผมแป๊บเดียวมันสี่ห้าเลยนะนะ
แม่งอย่างมาตุยเนี่ย
เดี๋ยว
ถึงใหญ่ถึงแหวเอ้ย
นี่ไอ้เจ้าไอ้เอามากันเรียมไปครับเรียมแมนทอยจอมทอย
พอหัวแม่จีแล้วเอ้ยเพเอ้ย
เออมึงมึงโดนแป๊บนี่มึงเอาน้ำเกลือสามกระปุกเอามึงเอาบ่อยู่เด้ออย่างมึงนะเออ
ไอ้ โอ้อู้ได้เลย
คือ โอ้ หาขตีนกันลัดงอน
ไอ้ แม่ต้นไผ่เจ้า
เออมากับคุณสุเทพ
สุเทพตะกี้นะกะ
เยใช่นี่คือนี่คือคุณคุณนาย
นี่ พวงเพชรเจ้า
ฮะ
พวงเพชรเจ้า
อันเนี้ยพวงเพชร
จ้าจ้า
จ้าจ้าเดี๋ยว
จ้า
เออน้ำผักลอยอยู่เบย
โอ้
สั่งแห่สั่งอย่างได้อะบ่ต้องปั๊มยารุ่นนี้ใส่ห้องเย็น แต่เอาออกสองวันเอาถ้าเอาออกวันเผาอะนำบัดไหม้แน่เย็น
ไม่เป็นไร
อ่ะพอนะอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่เป็นไรเจ้า
นะไอ้เพชร
แห่นี่เอาเขาแตกเลยว่ะ
ฮะ
หาว่าปิ๊กเชียงใหม่หรอปะ บ้านแห่งามเหล่านี้ก่อนเอ๊ะ
ตอนเนี้ย กูเนี่ย
หลานแห่งามเหล่านี้ที่เอาหลานแห่บ่ะ
พ่อกูบอกให้มันว่าคนคนนี้แต่
ก็แล้วที่จะเอากัน
มันแก่ข่าวแม่กูกูไม่เอา
ก็ขี้บอกเอาขี้เอาหลานแห่ที่อยู่เชียงใหม่ป่ะ
มึงอ่ะช่วยแนะช่วยนำมึงทำยังไงก็ได้ให้กูน่ะไปพ้นจากตรงนี้
เออเดี๋ยว ถ้าคิงสัญญาว่าถ้าคิงบอกเอาแง่นี้คิงคิงเอาหลานแห่ให้จะไปปิ๊ก
เออ สัญญาคือสัญญา
เออ
ลูกผู้ชาย กูจะเอาหลานมึง ใครอ่ะ
อีอิม
ฮะ ใครนะ
อีอิม
เดี๋ยว
เมียเก่ากับคำยัก
หลานมึงอะพูดให้มันเพราะๆหน่อยชื่ออะไรนะ
น้องอิม
เออ
ถ้าคิดมาเอาน้องอิมเอาน้องมันก็ได้อีอ้อยอ่ะ
เรา ตอนเนี้ยกู
อ้าวจักมดกูนะ
กูจะเอาใครก็ได้ที่ไม่ใช่อีพวงเพชรเนี่ย
อ่ะเอาอีกแถวมาปิ๊กเด้อ
เราจะกลับยังไงอ่ะ
ก็บอกมันอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะเอาขันหยวก
มึงจะบอกยังไงแล้วเขาจะให้ไป
อันอัน
มาขออีกอ่ะ
คุณสุเทพเชิญทางนี้จ้า
สุเทพสุเทพไปสุเทพ
สุเทพ
เดี๋ยวอันคุณสุเทพเป็นไข้ใจไข้ลงหำเออไข้ลงหำอ่ะ
นั่น คุณสุเทพอยู่นอกแล้วอันนี้อะไรคะเนี่ย
คือคุณสุเทพ
เพื่อนเพื่อนตอนเนี้ยผมนะ
เพี้ยน
ไม่สบายปวดท้องปวดหัว
มันจะมัน เดี๋ยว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 ปวดท้องปวดหัวคิดยุงคนที่คืออย่างเงี้ยมันมอนัด
เออ
มันเป็นยังไงโอ้ยมันเป็นยังไง
มัน มอนัด มอนัดไปปั๊มยา
ตอนนี้ผมไม่สบาย
เออ
ผมปวดท้องมากเลยโอ้
เออต่อพ่อเข้าที่อย่างอยู่ตะบน
ก็ทำไมไม่นัดหมอล่ะคะ
หมอไม่นัดต้องได้นัดหมอ
เดี๋ยว หากระตบหน้าต่ออาชุโปกวีอะไรก็ได้ นี่คือคุณนายเจ้าขา
จ้าคุณนายค่ะ
คุณนายคุณนายทำไมน่ารักน่าชังจังเลย
จริงเหรอ
โอ้ยหน้าคุณนายนี่นะลองไปเสริมจมูกนี่สักสองแสน ทำคิ้วสักสองแสน ทำตาก็ติ่งต่องเนี่ย ทำตาสักสามแสนถ้าว่าเป็นล้านก็ถ้าอย่างเอี้ยป่ะ
สรุปทำทั้งหน้าเลยเหรอคะ
เออ คือ
แล้วเราจะไปยังไง
คืออย่างนี้นะเรา
จ้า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 
เราเราขออนุญาต
อนุญาตจ้ะ
เออ
อนุญาตอนุญาต
ขอขออนุญาตกลับไปหาคุณพ่อก่อนได้ไหม
ยังไม่ได้ทำกับข้าวให้กินเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเกรงใจจ้ะ
โอ้ไม่เป็นไรเป็นไรปะท้องมือยังขี้มาโข
เพิ่งมาแถว
เออ
มันไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไปไปหาว่าไปบ้านเขาไป
สุเทพ
เดี๋ยววันหลังจะกลับมานะจ๊ะ
คุณนายเออเดี๋ยวเดี๋ยวมา
สุเทพอย่าเพิ่งไป
คือว่าตอนนี้ปวดหัวปวดท้องมากเลยนะจ๊ะแล้วจะกลับ
เดี๋ยวแป๊บเดียว
จะไปไปอีหลี
มา
ครับผม
บอก
อ๋อ
ไปอีหลี เอา มาได้หัวสักกันไปหาเจ้านายดีกว่า
คุณนายคุณนาย